สวัสดีครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับศึกพรีเมียร์ลีกที่เข้มข้นอยู่ในตอนนี้นะครับแน่นอนนะครับเป้าสำคัญทุกคนน่าจะมองมากที่สุดก็คงเป็นเรื่องของการลุ้นแชมป์นะครับหลังจากที่อาร์เซนอลสามารถชนะลิเวอร์พูลได้นะครับในนัดก่อนนะครับทำให้ตอนนี้การลุ้นแชมป์มันดูเหมือนจะเป็นภาพในลักษณะของสามเส้าไปซะแล้วนะครับถึงแม้ว่าในเชิงของตัวเลขนะครับมันมีความเป็นไปได้เหมือนกันที่อันดับที่รองลงไปไม่ว่าจะเป็นสเปอร์ต่างๆนะครับจะสามารถผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันเพราะแต้มยังไม่ได้ห่างจนเกินไปแต่ว่าถ้าพูดเรื่องความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ขุมกำลังเรื่องของฟอร์มต่างๆนานานะครับก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็อาร์เซนอลนะครับก็เป็น3ม้าตัวนำนะที่จะได้ลุ้นแชมป์ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้แล้วก็ทั้ง3ทีมนะครับก็ลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็ไม่พลาดในการเก็บชัยชนะได้ทั้งหมดนะครับแถมเป็นชัยชนะที่มีนัยสำคัญที่น่าพูดถึงกันนะครับวันนี้เราเลยหยิบออกมาพูดกันทีมแรกนะครับคงจะพูดถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนนะครับที่ลงเล่นไปก่อนนะฮะโดยพวกเขาเปิดบ้านพบกับเอเวอร์ตันเอเวอร์ตันเองก็ลุ้นหนีตกชั้นค่อนข้างลำบากเหมือนกันแล้วก็มาเล่นในเกมที่อิติฮัดสเตเดียมช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีมากๆคือเรื่องของการจัดระเบียบเกมรับมีการสอดซ้อนใช้แบ็คเหมือนเป็นแบ็ค2ตัวเลยนะครับเช่นเอาแอชลีย์ยังขึ้นไปเล่นมิดฟิลด์ด้านขวานะครับนอกเหนือจากการพยายามเติมเกมเรื่องสวนกลับแล้วยังมาช่วยเป็น double เล่นเกมรับซึ่งแมนซิตี้จัดโดกูเข้ามาลุยอย่างนี้เป็นต้นนะฮะฝั่งซ้ายเองก็เช่นกันนะครับผมแล้วก็ทางด้านเอเวอร์ตันก็ต้านทานไว้ได้ดีทีเดียวแต่สุดท้ายก็มาโดนทีเด็ดของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับซึ่งกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งได้ลงตัวจริงนะครับยิง2ประตูนะครับซึ่งประตูที่2ก็เป็นจังหวะสวนกลับซึ่งทางด้านเอเวอร์ตันเองก็พยายามจะดันเกมรุกขึ้นไปนะครับก็เป็นเควินเดอบรอยน์ที่ลงมาจ่ายนะครับจุดนัยสำคัญที่เรามองเห็นจากเกมนี้นอกเหนือจากการปลดล็อกในแมตช์ที่ค่อนข้างติดขัดนะครับของเรือใบสีฟ้านะครับเรื่องของขุมกำลังที่เราเคยพูดกันไปแล้วว่าพวกเขาไม่มีนักเตะบาดเจ็บในช่วงนี้เลยทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาสามารถสับเปลี่ยนนักเตะได้พอสมควรนะครับยกตัวอย่างเช่นนักเตะที่ลงเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นไคล์วอลเกอร์หรือแม้แต่เควินเดอบรอยน์นัดล่าสุดเป็นเพียงแค่สำรองนะรวมถึงแจ็คกีลิชเองก็ตามหรือว่ายอซี่กวาดิโอนะครับก็เป็นแค่สำรองหมดเลยสุดท้ายพอต้องการใช้งานก็ส่งเดอบรอยน์ลงมาทีหลังอะไรประมาณนี้นะครับก็เรียกว่าขุมกำลังของแมนซิตี้น่าจับตามองเป็นอย่างมากทีมถัดไปก็เป็นจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลนะครับที่ต้องเปิดบ้านพบกับเบิร์นลี่ย์พูดตามเนื้อผ้าต่างๆนานานะครับลิเวอร์พูลเหนือกว่าเบิร์นลี่ย์ค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นชัยชนะของลิเวอร์พูลก็ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่แต่ในรายละเอียดของเกมเนี่ยค่อนข้างตะกุกตะกักพอสมควรเลยเนื่องจากลิเวอร์พูลก็ยังขาดนักเตะจำนวนมากนะครับโมซาลาห์ยังไม่ฟิตนะครับล่าสุดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ก็เล่นได้เพียงแค่ครึ่งเดียวก็มีอาการที่หัวเข่านะครับเจอร์เกนคล็อปก็บอกว่าอาการมันไม่หนักมากแต่ว่าก็ต้องเปลี่ยนเพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับนักเตะบางคนอย่างสโบสไลน์ก็ยังไม่ฟิตนะครับก็สามารถบทชนะได้3-1โดยที่ฟอร์มครึ่งแรกไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่นะครับเสมอ 1-1 นะครับแต่สุดท้ายก็เกมรุกนะครับก็ยิงประตูได้กันหมดนะครับดิโก้โชต้านะครับลุยดิอาสแล้วก็สุดท้ายดาวินนูนเยสซึ่งก็ใช้ความพยายามอยู่หลายครั้งแต่สุดท้ายก็ทำประตูได้สำเร็จนะครับก็ลิเวอร์พูลก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีนะครับเพราะว่าโปรแกรมของพวกเขาก็ไม่ถึงกับยากมากแต่ก็เดี๋ยวต้องมีเกมที่เจอกับซิตี้ซึ่งน่าจะเป็นเกมวัดผลที่สำคัญทีเดียวนะครับแล้วก็ คงต้องรอลุ้นให้นักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์เพราะว่าพวกเขามีเกมในมือที่เล่นค่อนข้างเยอะนะครับเพราะยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์ถึง4ถ้วยนะครับปิดท้ายนะครับแน่นอนก็คืออาร์เซนอลนะครับหลังจากที่สะดุดไปพักใหญ่นะครับแต่ว่านัดล่าสุดก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับได้การชนะลิเวอร์พูลมานะครับแล้วก็นัดนี้ต้องบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งถ้าว่ากันตามอันดับเนี่ยเวสต์แฮมกำลังอยู่ในช่วงอันดับที่ค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับซีซั่นที่แล้วเวสต์แฮมกำลังจะทำแต้มได้เท่ากับทั้งซีซั่นที่แล้วเลยทีเดียวนะครับซึ่งซีซั่นก่อนหน้านี้เวสต์แฮมต้องถึงกับหนีตกชั้นนะครับแต่ว่าเดวิดมอยส์ก็ทำทีมรอดตกชั้นได้แล้วก็ทำให้ทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปได้ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรนะครับอย่างไรก็ดีซีซั่นนี้แต้มดีขึ้นตั้งเยอะนะครับแต่ว่าตอนนี้เดวิดมอยส์กำลังกดดันค่อนข้างเยอะเพราะว่าผลงานของเวสต์แฮมมีปัญหามากทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการขาดตัวทำเกมรุกคนสำคัญอย่างลูคัสปาเกตาไปนะครับในเกมนี้มันฝืดขึ้นไปเยอะเลยอันโตนิโอก็เจ็บอยู่นะฮะแล้วก็สุดท้ายกลายเป็นอาร์เซนอลซึ่ง ถึงแม้จะเริ่มเกมดูเหมือนเวสต์แฮมจะสู้ได้ดีแต่สุดท้ายพอปรับจูนเกมได้กลายเป็นอาร์เซนอลสามารถบุกไปชนะเวสต์แฮมได้ถึงครึ่งโหลนะครับก็มีภาพที่เห็นแฟนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเดินออกจากสนามตั้งแต่ตอนที่โดนนำ 4-0 ยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมงแรกของเกมนะครับซึ่งก็ถือเป็นภาพที่น่าเป็นห่วงทีเดียวสำหรับเดวิดมอยส์ครับถึงแม้ว่าเขากำลังจะทำผลงานได้ดีกว่าซีซั่นที่แล้วในเรื่องของคะแนนนะครับแต่ว่าในเรื่องของระยะยาวก็เหนื่อยกันไปส่วนของอาร์เซนอลนะครับชัดเจนเลยว่าตอนนี้มิเกลอาร์เตต้าเริ่มสอดซ้อนเกมรุกได้ลงตัวมากขึ้นเกมรับก็เหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีเรื่องลูก set piece ที่ทุกคนพูดถึงกันมากว่าอาร์เซนอลเป็นทีมที่ได้ set piece มากที่สุดนะครับดังนั้นอาร์เซนอลน่าจะลุ้นยาวๆเช่นกันนะครับก็น่าติดตามกันต่อครับว่าใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกคงต้องวัดกันอีกยาวทีเดียวนะครับขอบคุณมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันที่สนับสนุนจ้อหลังเกมนะครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ